สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย สื่ออังกฤษได้ออกมาเปิดเผยค่าตัวศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ที่เลสเตอร์ซิตี้ต้องจ่ายให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา กองหน้าวันเดอร์คิดทีมชาติไทย ได้เดินทางไปถึงอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เตรียมที่จะเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่ เตรียมร่วมทีมกับเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำในเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ ล่าสุดทางสื่ออังกฤษได้โพสต์ค่าตัวของศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ที่ทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำของอังกฤษต้องจ่ายให้กับบุรีรัมย์ทีมทริปเปิลแชมป์ของเมืองไทย มูลค่าอยู่ที่ 1 ล้านยูโร หรือราวๆ 38.9 ล้านบาท ทั้งนี้สื่ออังกฤษยังระบุอีกว่าศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าจากประเทศไทยกำลังจะถูกเอนโซ มาเรสกาดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลหน้าทันที ตำนานกองหน้าทีมชาติไทยเผย 6 สิ่งที่ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาต้องรับมือกับเส้นทางลูกหนังที่อังกฤษ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าวัย 20 ปีของทีมชาติไทยกำลังจะถูกจารึกว่าเป็นนักเตะคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ของลีกอังกฤษ โดยก่อนหน้านี้มีซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองที่ค้าแข้งอยู่กับฮัดเดอร์สฟิลด์แต่เล่นอยู่ในระดับทีมสำรอง ล่าสุดเดอะตุ๊ก ปิยพงษ์ พีอ่อน ตำนานกองหน้าทีมชาติไทย ได้เผยผ่านรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิง ถึง 6 สิ่งที่ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาต้องรับมือในการค้าแข้งที่อังกฤษ สิ่งที่ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาต้องเจอคือ 1. สภาพอากาศและสิ่งแวดล้อม 2. การฝึกซ้อมแบบใหม่ๆ 3. การดูถูกดูแคลนจากเพื่อนร่วมทีม สิ่งที่ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาต้องทำคือ 1. การเรียนรู้ตลอดเวลา 2. เอาชนะใจเพื่อนร่วมทีมและโค้ช 3. มุ่งมั่นและอดทน สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ประสบความสำเร็จเส้นทางลูกหนังที่อังกฤษได้ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร โพสต์รูปแรกหลังเจ้าตัวแยกทางกับเลสเตอร์ซิตี้ กองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยอยู่ระหว่างการเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่หลังแยกทางกับเลสเตอร์ซิตี้ ล่าสุดเจ้ากัน ธนวัฒน์ได้โพสต์รูปแรกที่ฝรั่งเศส โดยเจ้ากันได้โพสต์ที่ร้านตัดผมแห่งหนึ่งที่เมืองน็องซี่ ไม่แน่เจ้ากันอาจจะย้ายซบทีมน็องต์ทีมในลีกเอิงของฝรั่งเศสก็ได้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลไทย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ